โอเคครับมาเจอกันต่อนะครับในเรื่องของความเข้มข้นนะครับ ต่อไปก็คือคลิปที่19นะครับคลิปที่19เนี่ยครูแป๊กขอข้ามมาหน้า51เลยนะ ส่วนหน้า50หน้า50ขอข้ามไปก่อนนะครับเพราะโจทย์มันไม่สมบูรณ์นะมาดูหน้า51เลย หน้า51เลยนะครับคลิปที่19เนี่ยก็2ข้อเหมือนเดิม นะครับแล้วคอนเซปต์เดิมคือ ฟังก่อนแล้วค่อยไปโหลดไฟล์ PDF มาจดทีหลังที่มันอยู่บนหัววิดีโอนะครับเอาละมาดูเรื่องราวคืออะไรครับเติมเกลือ เกลือนี่คือตัวถูกละลายนะครับ เพราะไม่มีคำว่าสารละลายฮะคือตัวถูกละลายเติมเกลือ20กรัมลงในสารละลายเข้มข้น 5% จำนวน200แล้วเติมน้ำอีก390เติมน้ำลงไปอีก390เกลือมีความหนาแน่นเท่ากับ2ละถามว่าหลังผสมความเข้มข้นเป็นยังไงหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ มีสารละลาย 5% จำนวน200นี่ฮะ เติมเกลือลงไป20เติมน้ำลงไปอีก390ถามว่าหลังจากที่อีลุงตุงนางกันแล้วเนี่ยความเข้มข้นเท่าไหร่ นะครับ ถามว่าจากที่อีลุงตุงนางกันแล้วเนี่ยความเข้มข้นเท่าไหร่ นะครับก็ คิดทีละ step เลยครับทำเหมือนเดิมครับตัวถูกละลายมีเท่าไหร่ก่อน ตัวถูกละลายมี20กรัม กับ 5% ของ200นี่ฮะ20กรัมกับ 5% ของ200ส่วนตัวนี้ไม่ใช่ตัวถูกละลายนะครับน้ำเป็นตัวทำละลายนะครับไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นตัวถูกละลายจะมีเท่าไหร่ครับเอาคู่นี้มาบวกกันครับ30กรัมครับ ตัวถูกละลาย30กรัมนะครับต่อไปสารทั้งหมดมีเท่าไหร่พี่แป๊กสารทั้งหมดก็จะมีเกลือ20กรัม บีกเกอร์นี้อีก200เติมน้ำอีก390นะครับนี่คือสารทั้งหมดครับเกลือ20กรัม บางคนบอกพี่แป๊กเวย20นี้มาใช้ตัวถูกแล้วคือ20กรัมที่มันใส่เข้าไปเนี่ยมันจะส่งผลทั้งถูกทั้งเป็นตัวถูกด้วยเป็นสารทั้งหมดด้วย นะครับ แต่น้ำเนี่ยจะส่งผลกับสารทั้งหมดอย่างเดียวเพราะว่าน้ำไม่ใช่ตัวถูกละลายเขาไม่เกี่ยวกับอันนี้นะครับ เพราะนั้นถามว่ามีสารทั้งหมดเท่าไหร่20กรัมที่เติมเข้าไป200ที่มีอยู่แล้ว390ที่เติมเข้าไป แต่ปัญหาคือไอ้20กรัมเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเอามาคิดได้เพราะอะไรชาวบ้านก็เป็นลูกบาศก์เซน จากกรัมเป็นลูกบาศก์เซนก็ต้องหารความหนาแน่นครับคือหาร2เขาให้มาครับความหนาแน่นของเกลือเนี่ย2เอามาหารครับ กรัมจะเปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เซนทันที นะครับหารเสร็จแล้วนะครับได้10ไปบวกอีก590ได้600ครับ สรุปข้อนี้ครับหลังจากผสมกันอีลุงตุงนางแล้วนะครับจะมีสารอยู่30ใน600 30ใน600ทำส่วนให้เป็น100ครับ แล้วก็ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์จบครับ โอเคไหมครับเพราะนั้นข้อสอบลูกสังเกตดูมันก็แนวแนวดีแนวแนวเดิมเนี่ยฮะไม่หลุดไปจากเดิมครับ โอเคนะครับนี่คือในหน้าที่51 51นะครับ เดี๋ยวลูกค่อยฟังอีกข้อหนึ่งแล้วค่อยไปโหลดมาจดทีเดียวเลยนะครับ ต่อไปครับดูหน้า52 52 นี่เป็นโจทย์ถามย้อนกลับครับ โจทย์ถามย้อนกลับยังไงครับเขาบอกว่ามีสารละลายโซเดียมคลอไรด์12%อยู่จำนวน200โซเดียมคลอไรด์คือน้ำเกลือครับ มันข้อที่28เนี่ยบอกว่ามีน้ำเกลือเนี่ยน้ำเกลือมีน้ำเกลืออยู่200เข้มข้น12อ่านต่อครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนสารละลายนี้คือเปลี่ยนตัวนี้ ให้เป็นสารละลายที่เข้มข้น16%คือเปลี่ยนตัวนี้เนี่ยจาก 12% ให้เป็น 16% นะครับ จำนวน250คือเพิ่มจาก200เป็น250ด้วย ถามว่าจะต้องเติมเกลือเท่าไหร่นี่เป็นโจทย์ถามย้อนกลับ เติมเกลือเท่าไหร่ถึงจะเปลี่ยนจาก 12% เป็น 16% ได้นะครับ แนวคิดยังคงเหมือนเดิมครับ แยกตัวถูกออกมา แยกสารทั้งหมดออกมาก่อน ตัวถูกละลายมีอะไรบ้างพี่แป๊ก มี x ที่เติมเข้าไป มี 12% ของ200ครับนี่ฮะ นี่คือตัวถูกละลาย มี x ที่เติมเข้าไป มี 12% ของ200โอเคไหมครับ มี x เติมเข้าไป 12% ของ200คิดเลขออกมาได้24บวก x ครับ นี่คือตัวถูกละลาย ต่อไปสารทั้งหมดแล้วพี่แป๊กเท่าไหร่ ข้อนี้นะครับโจทย์บอกว่าหลังจากตัวนี้ผสมตัวนี้แล้วเนี่ย หลังผสมเนี่ยต้องการสาร250แปลว่า250เนี่ยคือเขาเหมาแล้วว่าหลังผสมมี250เลยครับ เพราะว่าอย่าลืมข้อมูลตัวนี้คือข้อมูลหลังผสม เพราะฉะนั้นมีสารทั้งหมด250ใช้ตัวนี้ได้เลย นะครับ แล้วโจทย์บอกว่าหลังผสมเนี่ยขอเข้มข้น 16% แปลว่าอะไรแปลว่าตัวถูกละลายหารด้วยสารทั้งหมดจะต้องอยู่ภายใต้คำว่า 16% ก็คือแบบนี้ฮะ ตัวถูกละลาย x บวก24หารสารทั้งหมด250อยู่ภายใต้คำว่า 16% คือ16ส่วน100โอเคไหมครับที่เหลือแก้สมการใช้หลักคณิตศาสตร์ธรรมดาก็คูณไขว้ตึ๊ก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  นี่คูณนี้นี่คูณนี้ แล้วแก้สมการออกมานะครับถ้าคิดเลขไม่ผิดได้ x 16นะครับ ก็จบคลิป19นะครับสรุปข้อนี้คืออะไรพี่แป๊กข้อนี้ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในการเติมนู่นเติมนี่ครับเพียงแต่เป็นการถามย้อนกลับแต่ไม่ว่าจะถามอะไรก็ตามลูกก็ต้องคิดอย่างนี้เป็น step ทุกครั้งเลยมีตัวถูกเท่าไหร่ มีสารทั้งหมดเท่าไหร่หารกันเรียกความเข้มข้นทำส่วนให้เป็น100ด้วย concept ก็จะเหมือนกันทุกข้อ โอเคไหมครับ นะ โอเคครับเพราะนั้นเดี๋ยวใครจะจดก็ไปโหลดไฟล์ PDF บนหัวมานะครับสวัสดี